You will never walk alone เดินไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลสนับสนุนช่องง่ายๆแค่ซื้อสินค้าลิเวอร์พูลที่ปักหมุดเอาไว้ทุกการซื้อคือกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพขอบคุณที่รักกัน สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สล็อตยันเตรียมจัดทีมที่ดีที่สุดบุกเยือนสเปอร์ อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันจะจัดทีมหงส์แดงชุดที่ดีที่สุดออกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันพุธนี้และมีรายชื่อผู้เล่น 11 ตัวจริงอยู่ในใจเป็นที่โลเลยแล้ว ลิเวอร์พูลนะครับกลับมาฝึกซ้อมในวันอังคารเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีการคาดหมายกันว่าสล็อตจะขาดเพียงแค่โจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์เพียงรายเดียวเท่านั้นที่ไม่พร้อมลงเล่นในเกมพบกับสเปอร์ ขณะเดียวกันครับแฟนบอลเรียกร้องให้สล็อตส่งผู้เล่นอย่างดิโก้โชต้าคอนเนอร์บลัสลีย์ฮาวิเอเลียตคอตตาสมิกัสจาเรลคอนซาและวาโตรุเอนโดให้ลงสนามบ้างแต่โค้ชชาวดัตช์ก็ไม่รับปากว่าจะมีการ rotation สล็อตกล่าวว่าผมคิดว่าถ้าคุณดูโปรแกรมทั้งหมดที่เรามีในฤดูกาลนี้มีหลายสิ่งที่อยู่ในรายชื่อผู้เล่นตัวจริงทั้งในระยะสั้นและระยะยาวและคุณภาพของคู่แข่ง และผู้เล่นของเราพร้อมมากน้อยแค่ไหนมันเป็นการตัดสินใจที่เราคิดว่าเป็นผู้เล่นตัวจริงที่ดีที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้ โดยบางสถานการณ์สำหรับเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันหรือเกมอื่นๆรายชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดคือนักเตะที่ไม่ได้ออกสตาร์ทหนัก มาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรในเกมที่เราเล่นกับท็อตแนมสเปอร์ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแต่น่าเสียดายที่โจโกเมสได้รับบาดเจ็บนั่นหมายความว่าเราจะเปลี่ยนแปลงจากเซนเตอร์แบ็ก4คนกลับไปเหลือเป็น3คนแต่เขาจะกลับมาในอีกไม่กี่สัปดาห์ส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นเดิมทีรายการฟุตบอลถ้วยจะเป็นหน้าที่ของเควินเคลเฮอร์แต่ในเกมกับสเปอร์สล็อตเปรยว่าอาจใช้งานไอซงเบเกอร์โดยระบุว่าผมคิดว่าผมได้ตัดสินใจเลือกผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดแล้วแต่ในหลายๆด้านผู้คนพยายามที่จะรู้ว่าผู้เล่นตัวจริงคือใครและผมรู้อะไรบ้างดังนั้นคุณจะพบว่าพรุ่งนี้มีข้อโต้แย้งอะไรบ้างที่เกิดขึ้นและหากนักเตะถามผมก่อนเกมหรือหลังเกมผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะตอบคำถามเหล่านั้นแต่ก่อนอื่นเลยผู้เล่นควรรู้ว่าเราจะเล่นอย่างไรและหากพวกเขาพร้อมทั้งหมดนั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องค้นหาคำตอบไปด้วยกัน ด่วนชิมิเนสเปิดใจอยากหวนร่วมงานกับสล็อตในอนาคต ซานติโก ชิมิเนสนะครับหัวหอกทีมชาติเม็กซิโกของเฟเยนูร์ดยอมรับว่าเขาอยากกลับไปทำงานร่วมกับอดีตเจ้านายเก่าอย่างอาร์เนอร์สล็อตซึ่งปัจจุบันกำลังคุมทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งพร้อมกับตั้งเป้าที่จะไปโชว์ฝีเท้าในลีกระดับท็อปในอนาคตนะครับ ย้อนกลับไปในปี 2022 นะครับสล็อตเป็นคนคว้าตัวจิมิเนสมาจากสโมสรครูซอาซูในบ้านเกิดก่อนจะช่วยพัฒนาฟอร์มจนดาวยิงในวัย 23 ปีมีผลงานที่ร้อนแรงที่สุดในลีกฮอลแลนด์หลังจากซัดไปถึง 59 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 100 นัดให้กับเฟเยนูร์ดปัจจุบันสล็อตมีตัวเลือกในแนวรุกภายในทีมชุดใหญ่ถึง 6 คนแต่รายของฟาเลริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีก็แทบไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมากนักและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงในการย้ายกลับไปยังกัลโชเซียอิตาลีอยู่ตลอด ส่วนดาวิน นูเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยก็ฟอร์มย่ำแย่อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันครับจิมิเนสก็ยอมรับว่าเขาใฝ่ฝันที่จะได้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสักครั้ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปเป็นลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตโดยนักข่าวถามว่าคาดหวังที่จะกลับมาร่วมงานกับอดีตผู้จัดการทีมของเขาอีกครั้งในอนาคตหรือไม่ดาวยิงจังโก้กล่าวว่าใช่เลยฟุตบอลคือการได้พบปะกับผู้คนที่คุ้นเคยอีกครั้งเสมอและนั่นคือความงดงามของโลกนี้ คุณทิ้งความประทับใจไว้มากมายมีเพื่อนใหม่ทั่วโลกแล้วเจอเพื่อนใหม่ๆทักทายกันและพบกันใหม่กับคนที่เคยรู้จักตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กผมอยากจะเล่นในลีก 5 อันดับแรกของโลกมาโดยตลอดและหนึ่งในลีกเหล่านั้นคือสเปนอังกฤษหรืออิตาลี ปอสเตคูคูเชื่อแม้แต่ซาลาห์ก็ยังต้องดิ้นรนหากเล่นให้กับสเปอร์ในตอนนี้ อังเก้ปอสเตคูคูนะครับผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างน่าสนใจว่าแม้แต่โมเมดซาลาห์ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลก็ยังจะต้องเจอกับความยากลำบากหากต้องลงเล่นให้กับไก่เดือทองในสภาพทีมแบบนี้สเปอร์นะครับมีคิวเปิดบ้านรับมือกับลิเวอร์พูลในศึกคาร์คัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกค่ำคืนวันพุธนี้ท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนักหลังจากแพ้ 3 เกมและเสมอ 1 เกมจาก 4 เกมหลังสุดรวมถึงเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูล 6-3 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา ในเกมนั้นนะครับซาลาห์ระเบิดฟอร์มสุดยอดซัดไป 2 ประตูโดยในการนี้ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ยังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงยิงไปแล้ว 21 ประตูจาก 27 นัดรวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามนะครับปอสเตกูกูมองว่าแม้แต่ผู้เล่นระดับโลกอย่างซาลาห์ก็คงไม่สามารถช่วยให้สเปอร์กลับมาทำงานได้ดีขึ้นหากต้องเล่นท่ามกลางสถานการณ์ที่ทีมกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ โมเมดซาลาห์เป็นผู้เล่นระดับโลกแต่ถ้าคุณส่งเขามาอยู่กับทีมของเราในตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในระดับเดียวกันหรือไม่เพราะสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ กุนซือชาวออสเตรเลียกล่าว คุณต้องการใครสักคนในเกมรุกอย่างเขาคุณต้องการทีมที่อยู่ในฟอร์มที่ดีสร้างโอกาสได้เล่นเกมรุกได้มีแนวรับที่แข็งแกร่งและเหนียวแน่นซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีสิ่งเหล่านี้ นอกจากนี้แล้วกับปอสเตกูกูยังพูดถึงซงฮึงมินกัปตันทีมสเปอร์ที่เพิ่งต่อสัญญาชุดใหม่อยู่กับทีมไปจนถึงปี 2026 ว่าฟอร์มการเล่นของซนฮึงมินก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของทีมเช่นกัน คุณต้องดูที่บริบทซาร่ากำลังเล่นอยู่ในทีมที่ยอดเยี่ยมและกำลังรุ่งโรจน์มากในตอนนี้ปอสเตกูกูกล่าว ผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าคุณส่งซงฮึงมินไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลผมคิดว่าซงฮึงมินก็จะสามารถทำประตูได้มากมายมันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับนักเตะของเราในตอนนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เมื่อเราอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดผมยังคิดว่าเราจะได้เห็นโซนี่กลับมาอีกครั้งในแง่ของความสามารถในการทำประตูและการทำผลงานให้กับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพผมไม่คิดว่ามันจะลดน้อยลงเลย เกมคาราบาวคัพนะครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกระหว่างสเปอร์กับลิเวอร์พูลจะเป็นเกมที่น่าสนใจโดยสเปอร์ต้องการเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหลังจากผลงานในช่วงหลังไม่สู้ดีนักขณะที่ลิเวอร์พูลเองหวังที่จะบุกไปคว้าชนะเพื่อโอกาสในการเข้าชิงชนะเลิศ โอนูโอฮาชี้ความขยันของนูนเยสอาจเป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตยังคงนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแม้จะทำได้เพียงแค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 ในเกมล่าสุด โดยมีแต้มนำหน้าไอพินยาอาร์เซนอลและนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ 6 คะแนน แถมยังแข่งน้อยกว่า 1 เกมทำให้หงส์แดงยังคงเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 2 ในประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามนะครับเนดุมโอนูโฮฮาอดีตกองหลังพรีเมียร์ลีกแสดงความกังวลว่าดาร์วิน นูเญซกองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลอาจกลายเป็นปัญหาของทีมในการลุ้นแชมป์ โอนูโอฮาให้สัมภาษณ์กับ ESPN FC ว่าการทำงานหนักและความมุ่งมั่นของนูนเยสอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนเพราะสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการจากเขาคือประตูและแอสซิสต์ ลองดูผู้เล่นอย่างดิโก โจต้าเขาเป็นหนึ่งในผู้ทำประตูที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โอนูโอฮากล่าวคุณเห็นโคดี้ กักโปที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีลุยดิอาร์ตก็เล่นได้โดดเด่นพวกเขาแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการจบสกอร์ในขณะที่ดาร์วิน นูนเยสทุ่มเททุกอย่างไปแล้ววิ่งพล่านไปทั่วสนามก็แล้วแต่สิ่งที่ทีมกำลังลุ้นแชมป์ต้องการก็คือคุณภาพไม่ใช่แค่ความพยายาม ผมไม่แน่ใจว่านูนเยสจะเป็นตัวจริงก่อนโชต้าหรือไม่นูนเยสยิงไปแค่4ลูกกับ3แอสซิสต์จากทุกรายการในฤดูกาลนี้ซึ่งถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานและต่ำกว่าความคาดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับมาตรฐานของทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ มีรายงานนะครับว่าเอซีมิลานให้ความสนใจที่จะคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสมาร่วมทีมดังนั้นกองหน้าในวัย 25 ปีรายนี้นั้นจำเป็นจะต้องพิสูจน์ตัวเองและเรียกฟอร์มเก่งกลับขึ้นมาเพื่อช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและรักษาในตำแหน่งตัวจริงภายในทีมต่อไป แน่นอนว่าแฟนๆหงส์แดงก็รู้ดีว่านูนเยสมีศักยภาพมากแค่ไหนและหวังว่าเขาจะสามารถกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในช่วงเวลาที่สำคัญของฤดูกาล ฮาวิเอเลียตยกย่องเคอร์ติส โจนและโดมินิกโซบอสไลระดับโลกพร้อมแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในลิเวอร์พูล ฮาวิเอเลียตนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับฤดูกาลที่ยากลำบากหลังจากได้รับบาดเจ็บที่เท้าระหว่างลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษชุดยู 21 ปี ทำให้ต้องพักรักษาตัวไปนาน และได้ลงเล่นภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตได้เพียงแค่ 9 เกมเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับฮาวิเอเลียตอาจได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งจะเป็นโอกาสสำคัญที่จะทำให้เจ้าตัวได้พิสูจน์ตัวเอง ล่าสุดนะครับเอเลียตก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาในทีมลิเวอร์พูลรวมถึงการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับโดมินิกโซบอสไลและเคอร์ติส โจนในแดนกลาง เอเลียตชื่นชมเคอร์ติส โจนและโซบอสไล ในระบบ 4-3-3 ของลิเวอร์พูลเอเลียตมักจะถูกจับไปเล่นในตำแหน่งหมายเลข 8 ซึ่งปัจจุบันไรอัน สกาเฟนแบกและอเล็กซิส แม็กเอสเตอร์มักจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนั่นทำให้เหลือตำแหน่งว่างเพียงแค่ตำแหน่งเดียว โจนและโซบอสไลต่างก็ทำงานได้ดีในบทบาทนี้แต่สำหรับเอเลียตแล้วฤดูกาลนี้เขาต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บทำให้ยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้อย่างเต็มที่แม้จะต้องเจอกับอุปสรรคแต่เอเลียตก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงโดยเขายกย่องเคอร์ติส โจนและโซบอสไลว่าเป็นนักเตะระดับโลกผมรู้สึกว่าตำแหน่งหมายเลข 10 คือจุดแข็งที่สุดของผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์เกมเอเลียตกล่าวกับ The Times นั่นคือตำแหน่งที่ผมเล่นในนามทีมชาติอังกฤษและผมรู้สึกว่าผมสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่แต่ที่เหนือสิ่งอื่นใดเรายังมีผู้เล่นหมายเลข 10 ระดับโลกอีก 2 คนคือเคอร์ติส โจนและดอมโดมินิกโซบอสไล มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยผมแค่ต้องรอเวลาและโอกาสของตัวเองและพยายามคว้าโอกาสเหล่านั้นด้วยทุกสิ่งที่ผมมี ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อผมถูกส่งลงสนามไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองผมก็แค่อยากจะพยายามมีส่วนร่วมกับทีมและเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โอกาสของเอเลียต คาดว่าสล็อตนะครับอาจจะ rotation และให้โอกาสฮาวิเอเลียตลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพพบกับสเปอร์ซึ่งนี่เป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าตัวจะได้เรียกความฟิตและแสดงเห็นว่าเขามีดีพอที่จะแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงภายในทีมนอกจากนี้ลิเวอร์พูลยังมีโปรแกรมลงเล่นในศึกเอฟเอคัพพบกับแอคลินตันสแตนลีย์ในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งเอเลียตก็น่าจะได้รับโอกาสลงสนามเช่นกันการแข่งขันในทีมลิเวอร์พูลถือว่าสูงมากนะครับโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางแต่ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นเชื่อว่าฮาวิเอเลียตนะครับจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ในอนาคต เดอะค็อปร้องยี้ต้านอีลอน มัสก์ซื้อลิเวอร์พูล กองเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับแสดงความกังวลต่อกระแสข่าวอีลอน มัสก์มหาเศรษฐีอเมริกันที่สนใจซื้อสโมสรนะครับ อาโรนะครับคุณพ่อของอีลอน มัสก์ถูกตั้งคำถามถึงลูกชายผู้มั่งคั่งที่สุดในโลกมูลค่าทรัพย์สินรวม 334,000 ล้านปอนด์ซึ่งมากกว่า 14,400 ล้านล้านบาทประเด็นซื้อสโมสรลิเวอร์พูลทาง The Times Radio สถานีวิทยุของสหรัฐอเมริกา เราคุณพ่อของอีลอน มัสก์กล่าวพร้อมเสียงหัวเราะผมบอกไม่ได้หรอกเพราะพวกเขาอาจจะขึ้นราคาอย่างไรก็ตามนะครับเราย้ำว่าลูกชายแสดงความจริงใจ แต่ไม่เปิดเผยเกี่ยวกับการเจรจาใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขากำลังจะซื้อเขาอาจจะซื้อซึ่งแน่นอนใครๆก็อยากได้ผมก็เหมือนกันเราเปิดเผยสาเหตุที่อีลอน มัสก์สนใจลิเวอร์พูลเนื่องจากบรรพบุรุษมีความผูกพันกับย่านเมอร์ซีไซด์ญาติของเขาเกิดที่เมืองลิเวอร์พูลเรามีญาติที่เมืองลิเวอร์พูลเราโชคดีที่รู้รายละเอียดสิ่งเกี่ยวกับวง The Beatles เพราะมีสมาชิกของครอบครัวบางคนเติบโตมาพร้อมกับวงนี้ดังนั้นเราจึงผูกพันกับลิเวอร์พูล สาวเดอะคัพนะครับตอบสนองข่าวลือด้วยความกังวลตามข้อมูลอีลอน มัสก์ถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการใช้แพลตฟอร์ม X หรือว่า Twitter ซึ่งแสดงความเห็นทางการเมืองระหว่างประเทศและนโยบายตรวจคนเข้าเมือง ลีออนเปรียบเสมือนมือขวาของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีซึ่งไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเขาบริจาคเงิน270ล้านเหรียญสหรัฐหรือมากกว่า 9,300 ล้านบาทแก่พรรครีพับลิกัน ก่อนหน้าชนะการเลือกตั้งกลับสู่ทำเนียบขาว ทั้งคู่ออกอีเวนต์ด้วยกันหลายแห่งนับตั้งแต่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนอาทิฉลองชัยชนะที่มาร์คเอกาลาโกที่รัฐฟลอริดาชมไฟท์มวย UFC และอเมริกันฟุตบอลระดับมหาวิทยาลัยด้วยกัน ส่วนแฟนๆหงแดงนะครับจำนวนหนึ่งแสดงความคิดเห็นแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนต้องการให้อีลอน มัสก์ซื้อสโมสร ไม่ใช่แฟนบอลลิเวอร์พูลหรือฉันไม่เชื่อว่าจะมีแฟนบอลลิเวอร์พูลพันธุ์แท้สักคนต้องการให้อีลอน มัสก์อยู่ใกล้ๆสโมสรหรืออย่าให้อีลอน มัสก์เข้าใกล้สโมสรเด็ดขาด นี่คือสุการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 8 มกราคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ